กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผม CrisisX นะโกบอนเปิดทดสอบบน store ไทยนะแต่ว่าไม่ได้มันก็ไม่เขียนว่าทดสอบนะมันก็ให้เล่นเลยนะ เออ ก็ผมว่าเปิดจริงแล้วแหละนะก็เข้าไปดูที่ Google เดี๋ยวมันไม่เขียนว่าทดสอบนะ ก็ไปที่ เออเซิร์ฟหนึ่งเลยครับผม เกมจัดการซอมบี้ Survival ครับของทำนู่นทำนี่เนี่ยอันนี้ผมก็สร้างไว้แล้วเนาะ อ่าแล้วกด confirm แล้วก็ create character เลยนะฮะ go it นะฮะ คือต้องโหลดให้เสร็จก่อนนะ พอโหลดเสร็จก่อนถึงจะเข้าเกมได้นะครับผมนะ ก็แนะนำเกมใหม่นะฮะน่าเล่นมากเกมนี้ใช้ได้สำหรับคนชอบแนว Survival นะฮะครับของครับของทำนู่นทำนี่นะฮะ เดี๋ยวประมาณนี้รอก่อนนะฮะ ผมยังไม่ได้เอ่อผมยังไม่ได้ปรับภาพนะ มาถึงก็ให้ลงอยู่ตรงนี้นะแล้วก็วิ่งไปนะครับผมคือถ้าเล่นใน BlueStacks นะไม่จำเป็นต้องตั้งปุ่มเลยนะมันตั้งให้เลยนะผมนี่ แล้วก็เรียกวิทยุนะ วอสามวอสี่ก็ว่าไปนะ ภารกิจลับวอห้าก็ว่าไป อ่า มันก็จะให้แบบไปนู่นไปนี่เนี่ยตามภาษาอังกฤษแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือไม่มีภาษาไทยเนาะแต่ว่าแนวแบบเนี้ยหลายๆคนเนี่ยก็ชอบเล่นนะฮะก็เลยเอามาฝากกันด้วยเกมเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะฮะ อืม โหลดใน store ไทยเนี่ยเดี๋ยวลิงก์โหลดให้สำหรับ Android เท่านั้นนะสำหรับ iOS ก็ขออภัยด้วยนะ ไม่มีนะยังไม่มา ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตัวเกมด้วยนะฮะยังไงก็ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะจะเป็นกำลังใจให้หาเกมใหม่ๆมาให้เรื่อยๆ จะทำ gameplay ก็ผมไม่ได้ตัดคลิปนะอะไรมากมาย ไม่อยากจะตัดคลิปให้มันแบบเอ้ยสนุกสนานเกินไปอะไรเงี้ยมันจะช้านะเพราะผมไม่มีเวลาส่วนใหญ่ผมจะ stream เกมเป็นหลักนะฮะคลิปจะทำเฉพาะเกมแนะนำเกมใหม่หรือว่าคลิปที่เกมสำคัญสำคัญนะก็จะบอกข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ย ตัวละครที่น่าสนใจอะไรเงี้ยนะระบบไหนเปิดมั่งอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างมังกรโยเอ็มเนี่ยก็เล่นทุกวันนะตอนนี้ก็ กิวกำลังแบบนั่นเลยนะฮะกำลังตึงนะฮะ ก็เล่นประจำอยู่นะครับผม อ่าแล้วตอนนี้ก็ไปตาม quest ที่เขาบอกนะอันนี้ตัดก็ได้นะ โชว์ตรงนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูของก่อนเอ้ยนี่นี่นี่ ไม่ต้องไม่ต้องเรามีอยู่แล้วใครที่เป็นเซียนแนว Survival จะรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงบ้างนะใส่เรียกว่าป๊าบ ป๊าบ ป๊าบเฮ้ยฟันข้างขวาแต่ว่า <laughs> ฟันข้างขวาแต่ข้างซ้ายแม่งยุบได้ไงวะอ่านะฮะก็ได้มา ประมาณนี้นะครับผม ก็วิ่งไปวิ่งไปตาม quest นู้นเลยมันรู้วิ่งอัตนี่อัตโนมัตินี่ก็ได้เนี่ยปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยไป เนี่ยอย่างกับภาพจีภาพดีนะภาพดีโอเคแต่ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเฉยๆนะ เห็นไก่งวงไหมครับผมไก่งวงเอาขวานสับ เอียงครับเอียงเอียงเอียงลงมานะฮะลงมา ขอไก่งวงเป็นอาหารมื้อนี้แล้วกันแน่เอาเฮ้ยไม่ตายด้วย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โถไปไหนล่ะคุณพี่อะโถ อย่าหนีได้ไหมครับเนี่ยนี่ก็ได้อาหารมาแล้วนะครับผม กินไปกินไป รับไปรับไปรับไปนะฮะ ต่อไปอีกห้าสิบกว่าเมตรจะเป็นถึงอ๋อนี่ที่พักของเราเองเนี่ย เฮ้ยฟินอยู่นะ แต่เล่นในมือถือภาพน่าจะคมชัดกว่านี้นะ เดี๋ยวนะเห็นไม่ได้เลยครับผม หยิบมาหมับก่อนนะฮะ เผื่อเป็นสมุนไพรในการรักษาทำนู่นทำนี่ อ่ะได้แล้ว อ่ามาถึงเต็นท์ที่พักของเราแล้วนะก็เขาจะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะเนาะ เนี่ยแล้วก็บูตอยู่นะกำลังบูตอยู่อ่าปล่อยให้มันบูตไปก่อนนะ gameplay ประมาณนี้เลยท่านนะ เอามีพาราเซตามอลด้วยนะฮะมีโค้กมีอาหารมีผ้าพันแผลธนูเฮ้ยธนูน่าสนใจ Pick up all คือ อย่าบอกนะว่า Pick up all คือใส่ไว้ในกล่องนี้ เขาก็แนะนำอ๋อ Pick up all คือเราใช้ของทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะ ธนูล่าสัตว์นะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวมันให้เราไปทำอะไรวะ นี่นี่ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับเห็นต้นไม้ไม่ได้เลย คือตัดต้นไม้มันก็มีอันนี้ด้วยนะครับผมมีอันเนี้ยพลังงานหมดด้วยนะ ตัดดีครับพี่ อ่า เอ้ยเดี๋ยว มันมีพลังงานด้วยนะครับผม ตัดไว้ก่อนนะใช้ไม่ใช้ผมตัดไว้ก่อนแหละปั๊บนี่พลังงานตรงนี้นะฮะ ตัดจนลดเหลือสีเทาก็จะเป็นสำเร็จแล้วเห็นไหม ตัดไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะมีโน้ตสอนด้วยนะใครเก่งภาษาอังกฤษก็ทำตามโน้ตได้เลยนะแต่ผมไม่ค่อยเซียนนะ เพราะพ่อแม่งอยู่ แอล เอ นะฮะไม่ได้อยู่แคนาดานะฮะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะผม ก็มันจะ craft ได้นะ มันจะมีบอกว่าไอ้นี่ craft ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเนี่ย มันก็จะมีบอกอยู่นะเอาไหนไหนแต่ว่า เรายังไม่ได้ craft มีเลื่อยด้วยนะเออจะ craft อะไรก็หาเอานะฮะตามนี้แหละนะมันจะบอกอยู่นะ ไปผมก็ มีหน้าที่เอา gameplay คร่าวๆมาให้ดูนะ ที่เหลือเพื่อนๆจัดเอาเองนะ นี่มียารักษามีพืชมีนู่นมีนั่นมีกระตงกระต่ายแต่ว่าปล่อยกระต่ายไปก่อนนะฮะเราจะเน้น gameplay เปิดระบบไปก่อนนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันตั้งค่าได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม นี่ไงตั้งได้ครับเอา ultra ไปเลยเอา high เอา high ไปให้หมดนะฮะ เออ เนี่ยภาพจะได้สวยๆนะ นี่ ultra ultra โอเค สวยไหมไอ้ย่าเป็นไงผมปรับภาพแล้วเป็นไงสวยไหม แต่เล่นในมือถือไม่น่าจะไหวนะ ultra ต้องมือถือต้องแรงหน่อยนะ แต่อันนี้ผมปรับนี่เลยในคอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละนะฮะ วิ่งดีครับคุณ เห็นไหมสวยไหม ไอ้ย่าทุกอย่าง texture อะไร high หมดนะ สวยนะสวยนะ เฮ้ยซอมบี้มาว่ะ เดี๋ยว มันต้องเจอพี่หน่อยน้อง นี่ เล็งหัวเลย ฉี่เฉียวหัวโดนด้วยครับหัวขาด อ่านะครับผม คืออันนี้ก็เป็นที่พักน่าจะเป็นที่พักอีกที่หนึ่งหรือเปล่าของเรานะ เอ้ายุ้ยตายแล้วตายแล้วยิงพลาดยิงพลาดมันมาแล้ว นี่ครับเข้าหัวเลย เฮ้ยทำดีนะ เนี่ยลูกศรปักหมุดอยู่อะนี่ฮะ ไม่ใช่ลูกศรดิธนูปักหัวนะฮะ อันนี้เขาคงจะให้เรามาหาของนั่นแหละนะฮะ มันมีแคมป์หลายแคมป์ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะมีตีแคมป์ของใครของมันด้วยหรือเปล่าไอ้เหี้ยผมนึกว่าอยู่ Walking Dead เนี่ยภาพแม่งโอเคมากนะ คือเราจะเอาอะไรบ้างนะครับของมันมีบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว follow เหรอ follow เฮ้ย เอามาใส่ยังไงอ่ะดึงไม่ได้เหรอ อ้าว อันนี้ไม่ทราบจะใส่ยังไงนะแต่ว่า pick up all เนี่ย มันน่าจะเข้ามาอยู่ในของเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนื้อหมูเอาเนื้อหมูก่อน เออได้มาแล้วได้มาแล้วจะดูในกระเป๋ามีอะไรบ้างนี่ เนื้อหมูได้มาแล้วนะ ก็เลือก pick up all กันคือประมาณว่าเราไปยึดฐานหรือไปอะไรเงี้ย เอ่อไปหาประมาณว่าสำรวจอะเนาะพื้นที่เอ่อไม่ให้ดูโลกเลยว่ะ อ่าเขาไม่ให้กดดูแผนที่โลกเนี่ยกดยังไม่ได้นะอนาคตอาจจะกดได้ เดี๋ยวลองที่ต่อยซอมบี้เป็นยังไงนะ เฮ้ย โอ้โดนซอมบี้ตบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อยได้นะฮะ ก็เก็บของได้ด้วยเนี่ย ก็มีให้เก็บอยู่เนี่ยปุ๊บปุ๊บซอมบี้มันมีของให้เก็บด้วยเว้ย เนี่ยดูโลกไม่รู้ Open World หรือเปล่านะฮะนี่ว่าโลกกว้างมาก ก็น่าจะราวๆ Open โอ้เห็นแล้วครับผม ขาดไม่ได้เลยครับเห็นแล้วแวบๆนะฮะ เฮ้ยนี่ไงกล่องรักษาพยาบาลพยายามสำรวจเยอะๆนะครับผมแล้วก็หยิบเอา นี่เราไม่ได้หยิบกล่องรักษาพยาบาล กวางอย่าหนีพี่เดี๋ยวลูกเอ้ยนะฮะ อื้อ เรียบร้อยนะฮะ กวางอาจจะมี เอ่อของไปคราฟได้นะพยายามหยิบ อ้าวหยิบแล้ว ไก่งวงไม่อยากเอาเลย ไปไปดูเคสที่มันบอกให้ไปไกลๆมากๆเลยนะ วิ่งครับผม ไม่แน่ใจ Open World หรือเปล่าก็น่าจะคล้ายๆนะฮะแต่ว่า ไปทางไหนแล้วเนี่ย แต่ภาพสวยมากนะฮะอย่างกับ พับจี เลยนะ น่าจะมีต่อสู้แย่งชิงอ่า การเป็นยานอ่าสมมติบ้านเราใช่ไหมเราก็ไปต่อสู้แย่งชิงบ้านอื่นได้ประมาณนี้ผมว่านะ อันนี้ผมน่าน่าน่าคิดว่าน่าจะเปิดระบบสื่อสารนะฮะนู่นๆเห็นไหม โอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะมีสกูตเตอร์นะฮะ กวางปล่อยไปก่อนนะฮะใครเล่นจริงๆจังๆก็ไปล่าเอานะ อ่าน่าจะ พลังงานวิ่งหมดนะประมาณนั้น ดูเอานะหัวจงหัวใจอะไรยังไง ผมก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวพลังงานหมดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวหยุดก่อน กินดิเฮ้ย อ๋อกินต้องกดตรงนี้นะฮะนี่ นี่ตรงนี้ โอเค พลังงานคนขึ้นมาแล้วนะฮะ วิ่งไปลูก เห็นไหมแขกอ่า ตรงนี้สีขาวนะฮะคือถ้าเราลดไปเยอะเนี่ยมันจะหยุดวิ่งในทันทีนะฮะ โอ้โหสื่อสารไกลมากนะฮะ เจอแล้ว มันต้องเจอขวานนะผม สับวิ่วิ่วืด เรียบร้อยนะฮะ สุดยอดไหมผีแม่งมีนี่ด้วยนะ เออ ผีมีของนะซอมบี้มีของเนี่ยนี่แล้วไหมนี่ฮะอันนี้เหมือนกับเกมนั้นเลยเนาะ เอ่อคล้ายๆกับเกมอะไรนะ ที่ว่าเอ่อเป็นเกมอ่า ของ พี โฟร์ อ่ะ พี โฟร์ พี ห้า ที่ว่าเปิดสัญญาณน่ะ <laughs> คล้ายๆกันเลยว่ะ อ่าเขาให้มาเก็บตู้เซฟในนี้มีอะไรนะครับผม ก็กดรหัสตู้เซฟไป อุ้ยค่อนข้างดีเนี่ยเล่นแล้วยัง ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุกเนี่ย ก็ เรา pick all เลยนะเนี่ยมีทุกอย่างเลยเอาให้หมดนะฮะอ้าวตอนนี้มีกุญแจรถนะฮะ เขาว่ามี quest ให้เราไปทำนะถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันก็มี quest ให้เดาได้ง่ายๆว่าเฮ้ยไปเอาอะไรทำอะไรนี่แผนที่ลืมแผนที่แผนที่ นี่แต่เนี้ย เห็นไหม โลกกว้างมากนะฮะมี J เนี่ย J หนึ่ง J สอง J สาม ดูแผนที่เอานะ โลกกว้างมากเราจะไปยึดใครเนี่ยได้หมดเลย บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า โอ้นู่นแหละนะฮะ กว้างมากๆนะฮะสุดๆไปเลยอันนี้มีพาราเซตามอลนะกินแก้ปวดหัวนะฮะ อ่ะรับไป โอ้ภาพสวยมากว่ะพี่ นี่ฮะรับได้อีกนะนี่ แชวบ เปิดกล่องมา อ่า pick all นะฮะรับทุกอย่างไปนะฮะอันไหนไม่เอาก็ทิ้งไปนะ ลงบันไดนะครับผมไม่ใช่กระโดดลงนะ อ่าโอเค อืมอันนี้ gameplay คร่าวๆนี่ก็ภาพสวยมากนะ โหลดใน store ไทยได้เลยครับเฉพาะ Android เนี่ยภาพดูดูดิ texture นะฮะต้นมงต้นไม้ อันนี้กรณีหมั่นไส้นะฮะ อุ้ย ฉี่เฉียวหัวนะฮะ เอาตรงหน้าอกแล้วกัน พอยิงเขาไม่ได้นะ ถ้ายิงซอมบี้เขาปุ๊บเขาจะวิ่งมาหาเราทันทีเนาะ ก็ประมาณนี้ gameplay คร่าวๆประมาณนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากมายแต่ภาพสวยมากนะฮะ แล้วก็นู่นเลยครับ ยิงฆ่าล่าสัตว์ อันนี้ก็ ครับนู่นครับนี่นะฮะ ต้องการอะไรก็มา craft เอานะครับผมนะมีทุกอย่างนะฮะ อ่านภาษาอังกฤษเอาแล้วกันนะ หรือไม่ก็แปลเอาแล้วกันนะ เกมแนว Survival ก็ มีทุกอย่างนะ ก็ นู่นนะครับ มันให้ผมไปนู่นไม่รู้ทำภารกิจอะไรนะ ก็ใครชอบแนวนี้บอกได้เลยว่า เวอร์ชันนี้แม่งสุดจัดจริงๆนะ ภาพสวยมากนะ ไม่กิ๊กก๊อกนะฮะ ภาพสวย texture เยอะปรับให้สุดภาพนะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ เพื่อเผื่อเป็นการต่อสู้ระหว่าง ระหว่างกิลด์ด้วยนะ แบบฆ่ายึดบ้านตรงนี้ฆ่าไปยึดบ้านเจ้าอะไรเงี้ยตีกันอะไรเงี้ยเนาะ อย่างเงี้ยฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยเอามานำเสนอกันเห็นว่าภาพมันสวยนะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ